ตำนานวันสงกรานต์สยองขวัญ ความสยองในเงามืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่หนึ่งผีสงกรานต์ริมคลอง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชาวบ้านเล่าขานกันว่า ทุกคืนวันที่ สิบสาม เมษายนจะมีเงาผู้หญิงในชุดไทยเปียกน้ำ เดินวงเวียนอยู่ริมคลองเก่าไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ ว่ากันว่าเธอคือแม่แสง หญิงสาวที่จมน้ำตายในวันสงกรานต์เมื่อหลายสิบปีก่อน เพราะโดนวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งผลักตกคลองขณะเล่นน้ำ ในทุกๆปีเธอจะกลับมาทวงความยุติธรรม คนที่เข้าไปแถวคลองในคืนนั้นมักจะถูกพบในสภาพเปียกปอนพูดจาเลอะเลือนเหมือนคนวิกลจริต เรื่องที่สอง น้ำมนต์ปนเลือด วัดเก่าแห่งหนึ่งในภาคเหนือมีพิธีสรงน้ำพระทุกวันสงกรานต์ แต่ในปีหนึ่งเกิดเหตุประหลาดขึ้น เมื่อน้ำที่ใช้สรงน้ำเริ่มมีสีแดงคล้ำเหมือนมีเลือดเจือปน ชาวบ้านที่เข้าร่วมพิธีเริ่มมีอาการแปลกๆบ้างเห็นเงาดำในกระจก บ้างก็ฝันถึงเด็กผู้หญิงร้องไห้อยู่กลางโบสถ์ จนกระทั่งเจ้าอาวาสค้นพบความจริงว่า ในถังน้ำมนต์นั้นมีเศษกระดูกมนุษย์ปะปนอยู่ พอสอบถามจนถึงต้นตอก็พบว่าเป็นกระดูกของเด็กหญิง ที่เคยหายตัวไปในวัดเมื่อหลายปีก่อนและไม่เคยมีใครพบศพเธอเลย เรื่องที่สาม เพลงสุดท้ายของสงกรานต์ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเช่าบ้านพักริมทะเลเพื่อไปเที่ยวสงกรานต์ พวกเขาเปิดเพลงสนุกสนานเล่นน้ำกันจนมืดค่ำ แต่เมื่อถึงเที่ยงคืนมีเสียงเพลงแปลกๆดังขึ้นจากลำโพง เพลงโบราณช้าๆฟังดูโหยหวนไม่มีใครรู้ว่าใครเปิด ทันใดนั้นไฟก็ดับบ้านทั้งหลังเงียบสงัด มีเพียงเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆแทรกมากับเสียงคลื่น พวกเขารีบวิ่งหนีออกจากบ้านในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าเมื่อสิบปีก่อน เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งมาพักบ้านหลังนี้กับแฟนในช่วงสงกรานต์ ก่อนจะถูกแฟนฆ่าทิ้งไว้ในบ้านและไม่มีใครกล้าอยู่ที่นี่อีกเลย ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันถึงวันสงกรานต์กันได้เลยค่ะ ฝันถึงวันสงกรานต์เป็นนิมิตหมายที่ดี สื่อถึงการล้างสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ช่วงเวลานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือที่อยู่อาศัย แต่หากในฝันมีคนสาดน้ำใส่หรือคุณเปียกปอนจากน้ำ อาจหมายถึงปัญหาที่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ต้องมีสติและเตรียมรับมือ และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันถึงวันสงกรานต์ เลขนำโชคของคุณได้แก่ สี่ เก้า หนึ่ง เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ